ครับแล้วนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอที่สาวชาวออสซี่นะครับเขาได้มาเที่ยวในประเทศไทยและเขาได้ทำวิดีโอแนะนำไว้กับการเที่ยวในประเทศไทยนะครับแล้วเราไปดูความรู้สึกความนึกคิด comment ของเพื่อนชาวต่างชาติกันเลยนะครับว่าเขารู้สึกอย่างไรในคลิปวิดีโอนี้นะครับ โดยคลิปวิดีโอนี้เขาได้กล่าวไว้ว่าท่องเที่ยวในประเทศไทยอย่างไรให้คุ้มค่าด้วยเคล็ดลับที่คุณต้องเรียนรู้ก่อนเดินทางไม่ว่าคุณจะไปเยี่ยมชมเมืองที่สร้างขึ้นหรือเกาะที่สวยงามหรือหมู่บ้านบนภูเขาที่สวยงามสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเรียนรู้เพื่อให้คุณมีทริปที่น่าตื่นตาตื่นใจในประเทศไทยและเช่นเคยสิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเราเท่านั้นที่จะออกไปเรียนรู้มัน ครับ comment ของท่านแรกนะครับฉันไม่ได้ไปประเทศไทยมาเกือบปีแล้วแต่สิ่งนี้มีประโยชน์มากสำหรับฉันทำให้ฉันตื่นตาตื่นใจมากและตื่นเต้นแทบรอไม่ไหวที่จะสำรวจประเทศไทยที่น่าทึ่งนี้ ครับ comment ของท่านถัดมานะครับในฤดูฝนตัวเลือกที่ดีที่สุดในประเทศไทยคือการไปสถานที่ที่มีภูเขาและป่าไม้เช่นเชียงรายเชียงใหม่เป็นสถานที่ที่เขียวขจีและมีบรรยากาศที่ดีจริงๆรวมทั้งหมอกที่สวยงามมาก comment ของท่านถัดมานะครับขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับวิดีโอที่ให้ข้อมูลนี้คุณช่วยเล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถไฟกลางคืนจากกรุงเทพเชียงรายเชียงใหม่หน่อยได้ไหม comment ของท่านถัดมานะครับการขี่ช้างอยู่ใน list ของฉันเสมอมาหลังจากที่ฉันได้ยินว่าพวกมันมีสถานที่รับเลี้ยงอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ comment ของท่านถัดมานะครับว้าวประเทศไทยน่าประทับใจมากฉันเหลือเชื่อจริงๆนี่คือประเทศไทยฉันขอยกนิ้วให้และขอให้คุณมีวันที่ดีในวันสุดสัปดาห์นะ comment ของท่านถัดมานะครับขอบคุณสำหรับวิดีโอที่ให้ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับฉัน ฉันกำลังจะเดินทางไปประเทศไทยในปีหน้าและวิดีโอของคุณมีประโยชน์มากฉันชอบคนไทยมากและฉันเป็นแฟนตัวยงของประเทศไทย comment ถัดมานะครับคุณยังสามารถเข้าร่วมประสบการณ์กับช้างได้แต่ไม่ต้องขี่ช้างนะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บางแห่งมีการอาบน้ำและปฏิสัมพันธ์กับช้างซึ่งกันและกันกับคน comment ท่านถัดมานะครับชายหาดที่สวยงามและแดดที่สวยงาม ครับจบกันไปแล้วนะครับกับ comment ของเพื่อนชาวต่างชาตินะครับฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ